ที่องค์การบริหารส่วนตำบลรำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายทรงพล พูลสวัสดิ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในการประชุมกลุ่มจังหวัดภาคกลาง 26 จังหวัด ครั้งที่ 1 ปี 2564 โดยมีนายณรงค์รัตน์ ม่วงประเสริฐ ผู้ช่วยเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประธานสภาเกษตรกร สมาชิกสภาเกษตรกร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกร เจ้าหน้าที่สำนักงานสภาเกษตรกรกลุ่มภาคกลาง 26 จังหวัดเข้าร่วมการประชุม เพื่อร่วมกันหารือประเด็นปัญหาแต่ละจังหวัด และระดมความคิดเห็น หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรอย่างยั่งยืน รวมไปถึงจัดทำข้อเสนอ มาตรการนโยบายที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตร เสนอต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ คณะทำงานของสภาเกษตรกรแห่งชาติ และเสนอต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรภาคกลางต่อไป
ครับผมทรงพล พูลสวัสดิ์ประธานสภาเกษตรกร จังหวัดอ่างทองและเป็นประธานกลุ่มภาคกลางนะครับวันนี้ได้มีการประชุมกลุ่มภาคกลาง 26 จังหวัดที่ อบต.ลำนารายณ์สืบเนื่องจากที่ลพบุรีเนี่ยมีปัญหาเรื่องที่ดินทำกินเนื่องจากทั้งอำเภอ ท่าหลวงอำเภอลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลนะครับ เกษตรกรเนี่ย ทำกินในที่ป่าสงวนทั้งหมดเนื่องจากเกษตรกรทำมาตั้งแต่3 รุ่นและ 3-4 รุ่นตั้งแต่รุ่นทวดปู่มาถึงหลานปัจจุบันก็ยังที่ทับซ้อนก็คือเป็นที่ของป่าสงวนก็เลยมาหาทางแก้ไขปัญหาแนวทางที่แก้ปัญหาก็คือเอาแนวทางในปัญหาเนี้ยนำเสนอต่อสภาชาติและอีกแนวทางหนึ่งก็นำเสนอไปสู่ กรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ก็จังหวัดของคณะกรรมการจังหวัดเพื่อให้แต่ละจังหวัด ได้ทำเรื่องนี้ให้เกษตรกรมีที่ดินของตัวเองทำกินเนื่องจากว่าพอได้คุยแล้ว จังหวัดลพบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีสุพรรณบุรีก็มีเหมือนกันนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่สภาเกษตรกรกลุ่มภาคกลางได้มาหารือกันแล้วก็นำข้อเสนอต่างๆมากมายแม้แต่เรื่องการบริหารจัดการน้ำเรื่องภัยแล้งที่จะมาถึงกลุ่มภาคกลางก็ได้มีมติกันเดี๋ยวจะนำเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
วันนี้เราได้พาสมาชิกสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครได้มา ที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็มาเพื่อศึกษาดูงานการประชุมกลุ่มภาคกลางเราประเด็นหลาย ๆ ประเด็นนะครับ ที่เราจะต้องนำเสนอเข้าไปในสภากรุงเทพมหานครเรานะครับ ก็ได้ผลสรุปที่ดีมากนะครับ ก็สมาชิกเราได้เรียนรู้ การประชุมออกไปนอกพื้นที่นะครับ เราก็สามารถเรียนรู้จากกลุ่มภาคกลางเราเนี่ยทั้งหมด 26 จังหวัดนะครับ มีสมาชิกมีรองประธานสภา มีหัวหน้าสำนักงานที่มาร่วมประชุมในครั้งนี้ เพื่อเป็นประสบการณ์ เพื่อจะได้พัฒนา สภาเกษตรกรุงเทพมหานครเราไปในทางที่ทางเดียวกันนะครับ ก็ของเราก็ มีประเด็นหลายหลายประเด็นที่จะนำเสนอ อย่างผมในฐานะเป็นประธานกลุ่มภาคกลางเราเนี่ย ผม <coughs> เป็นประธานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครก็ได้นำเสนอเรื่อง การ ประมง การเก็บหนักน้ำในลุ่มน้ำต่างๆใน 22 ลุ่มน้ำของทั่วประเทศ ให้เป็นตัวอย่างที่จะบรรจุ ตัวนี้เข้าไปใน สภาชาติได้รับรู้ว่าเราได้ทำงาน อย่างจริงจัง แล้วก็ท่านรองเทพชัยกฤษณาก็เป็นรองประธานจากผมไปเนี่ยก็ได้นำเสนอ ที่ประชุม แล้วก็ท่านผู้ทรงคุณวุฒิก็ได้นำเสนอเข้าที่ประชุม เป็นประโยชน์กับสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครที่เรา มาประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านประธานไพเราะจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ได้เรียนเชิญ และก็ประธานกลุ่มภาคกลางท่านทรงพลที่เชิญ คณะของเราได้มาประชุมหาความรู้ได้ประสบการณ์นะครับขอบคุณนะครับ